เอ่อตอนนี้ท่านฤาษีชาตรีนะครับกำลัง
เออเอาทำใจให้สบาย
ทำการเตรียมอุปกรณ์เนาะ
เฮ็ดใจดีๆ
บ่ค่อยได้เห็นเพิ่นง่ายนะครับ
แต่ว่าอย่าซา
เพิ่นเพิ่งออกจากอาสมมามื้อนี้
เฮ็ดไว้ๆแต่ว่าอย่าใจฮ้อน
บ่พอโดนผมคือบ่ยาวอยู่นี่สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านหาแล้วก่อน
อ่าตอนนี้
ย่อที่บ่มันเขาไปเอายุติ
อ่าหัวหน้าใหญ่เฮาเนาะครับ อาจารย์ชาตรีโพธิ์สิม
เห็นไหมล่ะดิย่อออกมาใส่ทีนึงดิ
อ่าเพิ่นเซาลำเนาะครับเพิ่นพักการลำเดี๋ยวนี้เพิ่นไปจำศีลอยู่นาเนาะครับ เห็นเพิ่นออกเลี้ยวดูๆเนาะครับ นี่ มื้อนี้เป็นมื้อดีครับมื้อ
โอ้
อ่ายกเสาเอกเสาโทของน้องสาวหลามายุรีดาวกระจายเนาะครับ เอ่อเพิ่นประสบผลสำเร็จในการ หน้าที่การงานเนาะครับ ได้เลิกเวลาอ่าเก้าโมงเก้าโมงจากเก้าโมงจากนาฬิกาของอาจารย์
เก้าโมงสิบเก้านาฬิกา
เก้าโมงสิบเก้านาฬิกาเนาะครับ
โมงสิบเก้านาฬิกา
เลิกดีนะครับ มือดีนะครับ สิริมงคลนะครับ ตอนนี้อ่าหมอลำชาตรีนะครับ หรือคุณพี่ชาตรีโพธิ์สิมนะครับ นี่นะครับ หลังจากห่างหายจากจอนะครับ ทีวีไปโดนเติมนะครับ เพิ่นก็ อ่าพักผ่อนเนาะครับ เพราะว่าเพิ่น ลำมาแตะโดนแล้ว เพิ่นมีชีวิตที่สุขสมหวังแล้วครับ เพิ่นเมื่อย มื้อนี้ได้มาเตรียมอุปกรณ์นะครับ มีหยังแหน่ มีดอกไม้โปรยทาน มีข้าว มีเสา มีแผ่นฤกษ์ ผลไม้ อ่าพอพามกับพอมีฤทธิ์นะครับ เอ่อมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่นะครับ สิบสี่เสาแม่นบ่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบห้า เรียกเสากันแท้
ฮัลโหล
<laughs>
เออพญาข้ามใบไม่หมอลำกับจากใบคือกันได้ <laughs> อ่ะ